เสียงก่อนลูกเด poured, one, kommt, ี <Das S 2> ๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสียงก่อนเสียงก่อนทำยังไงบนสูงก่อนเสียงก่อนเสียงยังอ้าวหมุนก่อนหมุนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนดังๆอ Quên ngắn, chân ngon, chân ngon, chân ngay, có phun kháng ngon, chân ngay ngon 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 ยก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 เอ้ยเด็กอ้วนเรานะครับผมเด็กอ้วนขอบคุณค่าก่อนถอยไปถอยก่อนถอยขอบคุณค่าโอ้หิวหิวใช่เปล่าอ่าเคาะขาก่อรขาไก่ก่อนขาไก่ก่อนเคาะเคาะขาไก่เคาะก่อนเคาะเคาะขาก่อนเคาะก่อน ข้อขาถอยถอยไปถอยเขาะขาก่อนเขาะไปเขาะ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 ถอยไปอีกขาหนึ่งถอยไปถอยอีกขาหนึ่งถอยไปขานู้นด้วยขาโน้นนู้นถอยถอยอีกถอยดังๆอีกปักมือก่อนปัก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  โอเคเก่งจังเลยลูกสาวไข่น้องนี่ฮะลูกสาวไข่ลูกสาวไข่ขอเสียงหน่อยลูกดังดังอีกอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเสียงก่อนโอ้โหวยวอยวอยวายนะครับวยวายอาปากรอแล้วอาปากรอแล้วอาปากรอแล้วอ่ะทอยไปหมุนก่อนหมุนมือ ทำยังไงหมุนก่อนถอยถอยเลยหมุนมือก่อนหมุนไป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 อะไรแป๊บเดียวเองอะไรแป๊บเดียวเองเนี่ยยกหัวก่อนถอยถอยยกหัวยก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 ยอ้ยขอคุณค่าสวยขอคุณข่าสวยอคอนสวยสวย,สวยก่อนโอ้ มือจะเอากล้องอย่างเดียวเลยนะมือเนี้มือจะเอากล้องอย่างเดียวเลยเสียงดังๆหน่อยเสียงก่อนเสียงยังไงมีเสียงไหมเสียงก่อนขอเสียงก่อยครับอ๋อเสียงเด็กอ้วน ถอยก่อนถอ,ถอยก่อนถอยก่อนขอบคุณข่าก่อนถอยก่อนสวยๆ <c oughs> ดังๆดัง,ดงๆอีก <c oughs> อเอาถอยไปยกยกหัวให้พ่อดูก่อนยกหัวกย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 กโอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยขอเสียงน้อยอ่ะคนเก่งต้องมีเสียงขอบคุณค่าก่อนเสียงก่อนเสียงก่อนเสียงยังไงโอ้นี่เสียงเด็กอ้วนนะครับ นี่เป็นเสียงเด็กอ้วนนะครับเก่งจังเลยครับเก่งจังเลยเก่งจังเลยครับเอาเคาะขาให้พ่อดูใหม่ดิเคาะขาก่อนเคาะขาก่อนเคาะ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 อีกเคาะเลยเคาะเคาะก่อนเคาะก่อนแน่แน่แน่เคาะไปเคาะก่อนเคาะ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 อีกขาหนึ่งถอยไปถอยถอยอีกขาหนึ่งนู่นขาโน้นด้วยเคาะไปเคาะไปเคาะไป เอ้ยขอบคุณค่าก่อนสวยสวยสวยเก่งจังเลยครับลูกสาวใครเนาะเก่งจังเลยเนี่ยเสียงก่อนเสียงก่อนเดี๋ยวได้กินามีเสียงจะได้กินนะครับเสียงก่อนครับ <c oughs> ดังดังก่อน <c oughs> <c oughs> ดูตาดูตาดูตา ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของเด็กอ้วนนะครับผมอสวัสดีครับบ๊ายบายครับ